ไขค,ความลับราชาแห่งสมุนไพรปัญจภูตัตมาจากคำว่าปัญจมหาภูตะที่แปลว่าธาตุทั้งห้ากว่าจะมาเป็นปัญจภูตัตเป็นการคัดสรรสุดยอดสมุนไพรจากศาสตร์หลายแขนงทั้งไทยอินเดียและจีน ที่มีประวัติอันยาวนานกว่า5,000ปีศาสของจีนคือการรับประทานให้ครอบคลุมทั้งหญิงและหยางศาสของไทยและอินเดียคือการทานให้สอดคล้องกับธาตุเจ้าเรือซึ่งประกอบด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟและอากาศสาิธาติการทานอาหารให้ได้สมดุลนั้นควรทานอาหารที่มีทั้งริ์อุ่นธิ์ร้รอนธิ์เย็นและธิ์เย็นกลาง สุดยอดสมุนไพรทั้ง39ชนิดนี้ประกอบด้วยกลุ่มสมุนไพรที่มีพลังหญิง20ชนิดมีฤิ์เย็นและเย็นกลางกลุ่มสมุนไพรที่มีพลังหยาง19ชนิดมีฤิ์ร้อนและฤิ์อุน่น มีคุณสมบัติทั้งพลังหญินและพลังหยางเพื่อปรับสมดุลของร่างกายได้รับการขึ้นทะเบียนจากพยอยอย่างถูกต้องและผลิตภายใต้ามาตรฐาน GMP มีคุณภาพปลอดภัยต่อร่างกาย <S <S การันตีด้วยยอดขายกว่าหน,นล้านขวดวปัญจักภูตะดื่มทุกวันได้ประโยชน์ดีๆทุกวัน